มันมีศึกแจงค่าโดยสารรถไฟฟ้าว่าใครถูกกว่ากัน
อืม
<laughs> คือก่อนหน้านี้เนี่ยดร.สามารถราชพลสิทธิ์ท่านก็เป็นรองผู้ว่าอดีตรองผู้ว่ากทมแล้วก็ดูแลเรื่องของการจราจรเนี่ยนะคะท่านก็พูดตลอดเวลาในเรื่องของค่าโดยสารกทมรถไฟฟ้ากทมระหว่างกทมคือ
อืม อืม อืม
BTS แล้วก็รวมถึงใต้ดินนะคะทีนี้ท่านก็แจงหลากหลายเลยว่าตกลงเนี่ยคือถ้าหากไปดูเนี่ยในแต่ละเส้นทางแต่ละสัมปทานเนี่ยมันก็มีการลงทุนที่แตกต่างกัน
ครับ อืม อืม
กทมลงทุนอะไรบ้างนะคะในส่วนต่อขยายนะคะส่วนทาง BTS เนี่ยเขาลงทุนสายสีเขียวนะคะ สายสีน้ำเงินสายสีม่วงต่างๆเนี่ยรฟม.นะคะแล้วก็เอกชนเขาลงทุนเป็นยังไงทีนี้ปรากฏว่า
ครับ
ดร.สามารถเขาเทียบให้ดูก็คือมันจะต้องเอาค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะค่าเดินทางหารด้วยระยะทางทีนี้เขาใช้เกณฑ์ที่ไกลที่สุด
อืม ครับ
เกณฑ์ของสายสีเขียวเนี่ยนะคะ
อืม
ค่าโดยสารสูงสุดคือ65บาท ระยะทางที่ไกลที่สุดคือ53กิโลเมตร
ครับ ครับ
หารออกมาพี่เอกมันก็ตกประมาณกิโลเมตรละ1บาท23สตางค์
นี่คือหารตรงๆเลยหารตรงๆเลยครับ
ใช่ใช่เช่นเดียวกันกับสายน้ำเงินสายสีม่วงนะคะ
อืม
หารออกมาแล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยคือในแง่ของการคิดของดร.สามารถเนี่ยปรากฏว่าสายสีเขียวของกทมหรือว่า BTS ที่ทำอยู่เนี่ยถูกกว่า
ครับ
ที่รฟม.ทำอยู่ประมาณสักเกือบ30สตางค์
อ่า
อ๋อ30สตางค์กว่าๆด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าทางรฟม.เขาก็ออกมาชี้แจงไม่แน่ใจว่าทาง ทีมงานได้ขึ้นได้ไหมคือทางรฟม.เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสำหรับทางรฟม.เนี่ยเขามีการคิดค่าโดยสารนะพี่เอก
ครับ
สรุปสุดท้ายเนี่ยถูกกว่าที่ดร.สามารถคิด
แล้วเขาคิดยังไงล่ะเขาคิดยังไง
เขาขึ้นไปชี้แจงคือเขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่าการเดินทางไกลที่สุดจาก MRT สายสีม่วงไปยัง MRT สายสีน้ำเงินอยู่ที่ประมาณ59กิโลเมตร มีอัตราค่าโดยสาร70บาท
ครับ
ซึ่งหากพิจารณาแล้วก็จะเห็นว่าประชาชนมีค่าเฉลี่ยเพียงนะคะ1บาท18สตางค์ต่อกิโลเมตรเท่านั้น
อืม
คือถูกกว่าที่ดร.สามารถคิดปรากฏว่าเช้าวันนี้เนี่ยดร.สามารถก็ออกมาโพสต์ Facebook นะคะ
อืม
ทีมงานไม่แน่ใจมีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ทางรฟม.เขาคิดนะคะรฟม.ปรากฏว่าเขาไปคิดอ้อมอ่ะพี่เอก
ครับ อืมอืม
ไปคิดอ้อมเส้นทางซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยประชาชนธรรมดาเขาไม่อ้อมกันขนาดนั้น
เออ คือเขาต่อรถไฟอ่ะเขาต่อรถไฟ ใช่ไหม
แต่ว่าทางรฟม.คิดเนี่ยคือแบบว่าอ้อมเนี่ยดร.
เอาทั้งสายไงเอาทั้งสายมาคิด่
สามารถ ใช ใช่
อืม
คือคิดแบบนั้นเนี่ยจะทำให้การนั่งรถไฟฟ้าของประชาชนเนี่ยก็คือ ยาวเขาเรียกว่าอะไรคะยาวกว่าปกติถึง15กิโลเมตรอ่ะ
มันก็เลยถูกกว่าโจทย์มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่แต่โดยปกติคือไม่มีใครเดินทางขนาดนั้นคือเนี่ยเป็นการโต้เถียงกันนี่ยังไม่หยุดเลยนะ
อ่าแล้วไงต่อ
เดี๋ยวต้องดูว่าตกลงว่าการคิดค่าโดยสารต่างๆเนี่ยคือไม่รู้จะมีฝั่งไหนออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกไหมเพราะว่าเริ่มต้นจากแล้วนี่เนี่ยพี่เอกอันนี้ค่ะ
อืมอืม
ที่ดร.สามารถบอกเนี่ย
ครับ
คือพี่เอกเห็นจากคลองบางไผ่ไหมคะสายสีม่วงจากจุดเริ่มต้นแล้วเป็นเส้นปากไข่ปลา
ครับ ครับ อืม
มาเรื่อยๆแล้วก็ไปที่หลักสองหัวลำโพง เนี่ย
อ่า
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าหากจะไปเส้นนี้เขาไม่วิ่งอ้อมกันขนาดนี้ แต่เนี่ยคือที่ดร.สามารถพูดถึงก็คือรฟม.เขาคิดจากเส้นทางนี้
อ่า อ๋อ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 
มันก็เลยทำให้ค่าโดยสารน่ะอยู่ที่บาทกว่าๆเนี่ยค่ะแต่
ครับคือเขาจะไม่นั่งอ้อมกันน่ะง่ายๆเพราะว่าไอ้คลองบางไผ่หลักสองนี่มันอยู่ตรงเพชรเกษมมันอยู่ตรงเพชรเกษมใช่ไหม
นะคะ ก็คือ ใช่ใช่ใช่
มันจะเขาจะนั่งตัดตรงแล้วก็เปลี่ยนรถไฟ
ท่าพระใช่ก็จะไปเส้นนั้นแทน
เขาเปลี่ยนตรง ถ้าจำไม่ผิดก็ท่าพระเปลี่ยนได้หลายจุดใช่ไหมแล้วก็ค่อยค่อยวิ่งไปแต่เขาจะไม่นั่งอ้อมเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้คือที่ดรสามารถพูดแล้วยังไงต่อ
ใช่ใช่ไม่นั่งอ้อม ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะก็รอดูกันแล้วกันเพราะว่าศึกนี้ได้นะคะท่าทางจะยังอีกยาวไกลเพราะว่าเป็นการ ขยายประเด็นจากก่อนหน้านี้ที่ BTS ออกมาทวงหนี้ บน YouTube ทวงหนี้ บนสื่อของตัวเองที่เห็นไหม
อืมอืมเห็นแล้ว
คือกลับกลายเป็นการทวงหนี้นิมิติใหม่อันนี้ก็เป็นการขยายประเด็นออกมาแล้วก็เรื่องของค่าโดยสารเนี่ยยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องที่เราจะต้องติดตามด้วยนะคะ
ครับแล้วเมื่อไหร่ประชาชนจะได้ใช้รถไฟฟ้าแบบแต่รูปแบบที่เป็นใยแมงมุมเนี่ยผมนะในฐานะประชาชนนะผมไม่สนหรอกว่าใครยังไงหนึ่งค่าโดยสารต้องไม่แพงฮะคุณลองคิดดูเนี่ยเอาทั้งสายไม่ว่าจะเป็น65 70หรือบางสายแพงกว่านี้นะ
ค่ะ
แล้วคุณคิดดูไปกลับสมมุติผมเป็นประชาชนนะผมไปกลับนะแล้วผมต้องไปต่อนู่นต่อนี่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางผมเนี่ยต่อวันเท่าไหร่ผมว่าไม่ต่ำกว่า200 บาทนะ
เอาเป็นว่า เรื่องสัมปทานของ BTS เนี่ยเอาให้จบก่อนดีกว่า
เออเออ
<laughs> เอาให้จบก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายเงินก็ด้วยนะก็ทวงหนี้กันแบบนี้นะคะ